สวัสดีครับ วันนี้ มา part ที่สองครับ มาทดสอบรถมอเตอร์คอร์สนะครับ เออที่ผมบอกตอน part แรกว่าเสียงผมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันอาจจะดูตลกตลกนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าคุณดูตลก ไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ งั้นมาทดลองกันเลยนะครับ โอเค ผมที่ผมบอกว่าที่ผมชอบเลือกทางด่วนอะไรพวกนี้ครับ มัน มันเป็นด่านที่ผมชอบเล่นครับ คือถ้า มอเตอร์คอร์สถ้าสำหรับคนที่ชอบหาตังอะไรพวกนี้ครับ ผมแนะนำด่านดวงจันทร์นะครับ มันหมุนได้สนุกเลยครับ มันจะหมุนหลายรอบได้ครับ ต้องอัพให้ประมาณ แบบเนี่ยนะครับหมุนเนี่ยครับ แต่แต่ในด่านทางด่วนผมไม่อยากลองนะครับ มันเสี่ยงพวกด่านไม่ใช่ดวงจันทร์ครับ อืม แต่ก็อยากลองเสี่ยงนิดนึงครับ ไม่อยากให้เหมือน part ที่แล้วครับ ผมจะลองถ้า ผมว่าถ้าถ้าจบถ้าผมมาทดสอบรถพวกนี้จนหมดแล้วนะ อาจจะเป็น โอ้ย โทษทีครับ อ่า หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่นะครับ มาเริ่มตอนนี้เริ่มที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะเมื่อกี้ เออ น้ำมันเริ่มจะหมดอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ย ถ้าช่วงกรณีน้ำมันหมดรถมันจะควบคุมไม่ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ